วันนี้ไปไหนครับปังปอน
ไม่รู้ครับ ปึ๊บ
ปิดประตูก่อน
ไม่ต้องเข้ามา ล็อก แน่นอน Go away go away go away
อ่ะภาพภาพเอาภาพใครครูคนไหนสอนมา
เอ็ม อาจารย์ครูสังคม
รู้ยังว่าเราต้องไปพบใคร
รู้แล้ว ครับ
หนึ่งเดือนเนี่ย เวลาไปเร็วมากเลย
ได้พิซซ่ามาส่งครับ
โอ๊ยเปิด เปิดไงอะเปิดไม่เป็น
พิซซ่ามาส่ง
เปิดสิ
เฮ้ยปังปอน
หาวิเจอมาเอ๋หนอน้อย
ทำอะไรเอ่ย โอ้โหมาเป็นทีมเลย
นี่ไข่นุ้ยหวัดดี
มีแขกมาเยือนเรา
โอ้แขกมาเยือนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับโอ้ย
ไม่ต้องไหว้ก็ได้ไม่ต้องไหว้
มากัน มากันเป็นทีมเลย
ไม่ไหว ไม่ไหวไหน
ไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ครับ
โอ้โห
บ้านไม้ก่อน
เอาไม่มีกระจกเลยเหรอ ดีแล้วไม่มีจะได้ไม่เป็นอันตราย ศิลปะเป็นวิชาพื้นฐานของทุกๆสาขาอาชีพ สำหรับความเป็นมนุษย์เพราะศิลปะนั้นคู่กับมนุษย์อย่างเดียว ถ้าอยากจะเป็นมนุษย์ให้เป็นเต็มรูปแบบมนุษย์ควรจะตั้งต้นที่มีศิลปะก่อน ศิลปะในการพูดศิลปะในการ เดินศิลปะในการทำอาหารศิลปะในการนอนศิลปะในการอาบน้ำศิลปะในการ ประกอบอาชีพสามารถอะไรทุกอย่างฮะถ้าเราได้ตกผลึกเอาวิชาศิลปะเข้าไปประกอบให้มากๆเข้าเราก็จะห่างจากสัตว์ไปไกลลิบเท่านั้น ถ้าเราทิ้งมันเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะกลับไปสู่มันทันที
หลายๆคนที่ดูรายการสามเณรปลูกปัญญาธรรมคงทราบกันดีว่าคุณครูสังคมเป็นครูสอนศิลปะด้วยเทคนิคสีน้ำให้กับเหล่าอดีตสามเณรเมื่อครั้งยังบรรพชา ครั้งนั้นจึงถือเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างครูสังคมและน้องๆสามเณร และครั้งนี้เมื่อน้องๆสามเณรแปลเปลี่ยนกลับมาเป็นเด็กธรรมดาที่ยังมีใจรักการเรียนรู้เราจึงให้น้องๆได้มีโอกาสกลับมาพบกับคุณครูสังคมอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเรียนที่แฝงไปด้วยแก่นของศิลปะกับสมาธิกันครับ
เอาผลงานมาดูสิ ไหนของอ๋อนี่เอาคนแรกเลยนี่นี่โอ้โห
โอ้
หลบหลังเสา
สมัยนู้นเป็นไงบ้างคิดอะไรบ้างเนี่ยบอกสิ ถึงใช้สีได้มันมากเงี้ย
ก็ ตอนแรกก็ทำแบบที่ครูบอกครับเอาน้ำมาชุบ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 แล้วก็เอาสีมันโรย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  แล้วต้นไผ่มันก็ออกมาเป็นอย่างนั้น
อืม ผลงานชิ้นนี้นะเราเก็บไว้ให้ดีเลยนะเพราะว่า มันมีประวัติมีอะไรที่มาหลายอย่างนะแล้วเป็นครั้งแรกที่เธอได้วาดรูปกับครูด้วยฮะ อัน
ครับ
ปีนี้เดือนเดือนสิบสองใช่ไหม
เดือนสี่
เดือนอะไรอ่ะปีนี้
เดือนสิบสอง
สิบสอง
เดือนสิบสองกี่เดือนมาแล้วเนี่ยนี่นี่ ดูนี่
นอน
นี่มันทรงอะไรเนี่ย
หัวเกรียน
<laughs> ตอนนั้นคิดอะไรเนี่ย <laughs> ดูดูนี่
จะกิน
<laughs> ยิ้มนะ แล้วมีความสุขอ่ะ โอ้โห อ้าว มาสามองค์เลยทีเนี่ยใช่ไหม อันไหนของเราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านหน้า
เหรอไม่ใช่อันนี้เหรอ
<laughs> ตัวเขียว
ตัวเขียวเหรออ๋อแล้วทำไมถึงแล้วมีสององค์นี่ใครอะ
อืมใครไม่รู้ครับ
เหรอตอนนั้นคิดไม่ออกใช่ไหมแต่รู้อย่างเดียวต้องมีเพื่อนเดินเข้าไปในดงไผ่ใช่ไหม ใช่ป่ะครับยิ่งยิ่งเวลาผ่านไปนานๆมูลค่ายิ่งไปเรื่อยๆตัวเราแก่ลงแต่
วันละบาท
ใช่ถ้าเป็นทองก็เยอะนะแต่อย่าไปคิดถึงตรงนั้นเลยมันเป็นเรื่องของความสุขอะนะ เก็บตักตุนเอาไว้อ่ะ ไปเดินทางเข้าไปต่อ นิดนึงจะจะให้กูนำไปหรือว่าเธอจะลองเดินไปเอง
เงียบ
นำไปก็ได้ครับ
กูนำดีกว่าเนอะ
อยากกินทันตะวันมากเลยนั่งต้องนาน
เอาสิลองดูสิ
กินได้เหรอ
กินได้นะอ้าวกินได้นกมันยังกินเลย เนี่ยเป็นห้องที่เราจะมาทำ เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเขาเรียก เป็นไงห้องนี้พอจะรองรับพวกเราได้ไหม
ได้ครับ
สบายเนาะ
ไม่ไปเบอร์เลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้ห้องนี้เป็นห้องที่เรา ดูแลนะไม่ว่าจะอุปกรณ์
เฮ้ยนี่ของเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช้อะไรต่ออะไรเนี่ยเนี่ย
คุณละหู
ถือว่าห้องนี้ยกให้เธอวันนี้สำหรับการ
ยกให้เลยเหรอ
อ้าวยกให้เราเราจะมาอยู่ทุกวันเลย
ยกเพื่อทำกิจกรรมกันนะแล้วก็
ครับ
พยายามนะครับ เอ่อ จำว่าอะไรอยู่ตรงไหนจะได้จะได้ไม่ต้องใช้ครู ดีไหม
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาเจออาจารย์คะ
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าจะได้วาดรูปอีกเย้
ก็ รู้สึกคิดถึงฮะ อยากกลับมาเจอนานแล้วแล้วก็อยาก จะมาให้สอนวาดรูปครับ
เราจะต้องมาลองซ้อมมือก่อนก่อนทำอะไรเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนิ้วมือนิ้ว นะควบคุมมันหน่อยแล้วก็สายตาเป็นไงบ้างใครตายาวสายตายาวขึ้นบ้างปะ
ไม่ สายตาดี
อ๋อเหรอ เด็กๆมักส่วนมากจะสายตาสั้นนะอ้าวลองดู อันดับแรกซ้อมมือกันเอาลอง สะบัดนิ้วหน่อยดิใช้มือไงมึงใช้มือ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
วอร์มวอร์มเขาเรียกวอร์มให้มันสบายอ้าวจับดินสอวิธีจับ
แค่แต่
ฉับ
เราลองดึงเส้นตรงสักสามสี่เส้นดูดิลากลากเฉยๆอย่างเงี้ย ผิดว่าผิด
วิ
ยันยันถ้านอนมากสังเกตไหมเส้นใหญ่ๆที่มันไม่นิ่งเพราะว่าเพราะว่าอะไร
เส้นไม่ตรง มือเราไม่นิ่ง
ไม่มีสมาธิ
อืม เออใช่มันอาจจะเกี่ยวกันนะเพราะฉะนั้นเราลองตั้งใจใหม่เลยตั้งสมาธิใหม่ ว่าเราวิธีมันมีเทคนิคมีเขาบอกว่า หนึ่ง หนึ่งลมหายใจเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง พอถ้าเราหายใจ แล้วเราก็ขีดเส้นเนี่ยมันจะตรงไม่ได้ไหม ใช่ไหมไม่ตรงเพราะฉะนั้น เราจะให้มันตรงเราก็ต้องทำให้ร่างกายเรานิ่ง เพราะก่อนที่มันจะนิ่งได้มันก็ต้องมีลมเข้าไปเก็บไว้ก่อนใช่ไหมถ้าแบบนิ่งเพราะว่าไม่มีลมแสดงว่าเป็นอะไร ตายซะแล้วหนึ่งลมหายใจสูดเข้าไป แล้วหยุดไว้ช่วงระหว่างหยุดเราก็ล่างเส้นเลย นับหนึ่ง นับหนึ่ง เออเอาแบบเร็วไม่ต้องกลัวสวยไม่สวยไม่สำคัญนะต้องการต้องการความคล่องอ้าว นับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง มีสมาธิขึ้นมันก็จะสามารถที่จะ control อะไรได้ดีกว่าคนไม่มีสมาธิทีนี้เอาได้ได้เส้นละสามเหลี่ยมบ้าง หนึ่งสองสามเอาเล็กลง เล็กลง เล็กลง สี่เหลี่ยม มีผืนผ้ามีจัตุรัส วงกลม ปุ๊บหนึ่งวง
เฮ้ยวงกลมพอได้
สองวง ไอ้สามอย่างเนี่ยนะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเนี่ย เธอลองสังเกตหน้าพวกเราไป มีไหมมีอะไรอย่างที่เราเขียนบ้างไหม
มีสามเหลี่ยม
หน้ามีเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนบ้าง
สามเหลี่ยมอยู่ตรง
สามเหลี่ยมตรงจมูก
เพราะมันตรงนี้มีสี่เหลี่ยมด้วย
อ่านั่นหูหูอ่าเธอลอง เอาตาเราไปจับที่หุ่นก่อนมองหุ่นแต่ว่าไม่มองมือ ได้ไหมอ่าดูดูดู
พัง
ดูให้ดี
ดูดูให้ดี
อ่าเห็นไหมครูแบ่งเส้นมาเนี้ยยิงกระดานเนี่ยใช้กระดาษเป็นตัวแบ่งเห็นไหมฮะเส้นมันอาจจะไม่มีให้เราแต่เราต้องจำได้ว่ามีคางมีจมูกมีตาใช่ไหม แล้วระหว่างจมูกกับคางมีอะไรครับ
ระหว่างจมูกกับคางมีปาก
เออมีปากแล้วก็ใส่ตำแหน่งไว้หน่อยครึ่งนึงรวมแล้วมันก็คือข้างล่างสามเหลี่ยมกับข้างบนเป็นรูปอะไร
สี่
ข้างบนเป็นรูปนี้ครับ
วงกลมโค้ง
เอออ่า
มันมีรูจมูก
แล้วก็ ตรงกลางนะครับเส้นตรงเราดึงลงมาหน่อยเป็นตัว U อย่างเงี้ยครับนิดหนึ่งดึงมาอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เวลาเวลาเราจะวาดเป็นคนจริงๆปุ๊บเนี่ยไอ้หุ่นเนี่ยที่เราดูเนี่ยมันเป็นเส้นแข็งหมดใช่ไหม เวลาเป็นคนจริงๆเส้นมันต้องเป็นไงครับ มันจะ
อิสระ
มันจะนุ่มนวลเส้นมันจะอ่อนหวานกันนี้เอออ้าวเราก็มาลองเริ่มใหม่ผมตามเส้นนะครับเส้นเนี่ยมันจะอยู่แค่ไหนผมไปแค่นั้นน่ะ
เสร็จแล้ว
นี่มันหน้าเหมือนใครเนี่ย
นั่นแหละดิ
เราต้องให้กำไรมันเพราะมันเป็นการ
อ้าวแรงเงาสอนแรงเงานิดหนึ่งแล้วกันแรงเงาดีๆที่ไล่น้ำหนักสวยๆ
เฮ้ยของอาจารย์สังคมเป็นคนจริงด้วยของเราจะจะเป็นรูปปั้นอยู่
คอดำตากแดดมาก
เป็นไหมครับอ่า โหเจ้เขาเนี้ยบมากเลยเนี่ย อนาคตจะเป็นนักวาดกายวิภาคได้เนี่ยอนาโตมีเขียน figure
จะเป็นเกมเมอร์
เขาบอกจะเป็นเกมเมอร์
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยเออ
ผมจะเป็นเกมออกไปกินทานตะวันต่อ
เข้าเข้าใจแบ่งสัดส่วนอะไรได้ดีนะ
แย่งนกกิน
ปองปอนนะยังแบบเป็นนักวาดการ์ตูนมือฉกาจอยู่เลย <laughs> แต่ปองปอนดีไซน์หน้าการ์ตูนตัวนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
รูแปง
น่ารักดีอ่ะเออแล้วก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของเราเวลาวาดรูปหน้าคนก็วาดการ์ตูนก็แบบแบบนี้
เดอะด็อกกี้
Sleeping Dog
ในดูของสุดาสิ
Sleeping Lock ชอบเล่นหมาหลับ
เออของสุดาเนี่ย
โหลดได้เหรอ
ของสุดาเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างสรรค์
ไม่เอาเสียตังค์ซื้อใน Steam
วางผมวางเผ้าเนี่ยเนี่ยเป็นนักออกแบบนะนัก
หายังครับ
พยายามครีเอทีฟ
สลิปหู
คิดอะไรแทรกเข้าไปตลอดวันนี้เราเราซ้อมแล้วเราซ้อมมือแต่ว่างานต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะคราวนี้คราวนี้ กำหนดกำหนดจิตกำหนดจิตก่อนอ้าวทำสมาธิสักหน่อยดิ
ปวดหัว
เออหายใจเข้า ผ่อนคลายยืดตัว ยืดตัวแล้วบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจหน่อยบิดงี้ครับเอามืออย่างงี้
เจอจำได้ปะ
ก่อนจะทำสมาธิเนี่ยมันต้องมีมีลีลาเขาเรียกลีลา
ลีลา
แอนแอนมิลไปบิดให้สบาย แต่ขอร้องอย่างนะครับ ห้ามผายลม
ไม่ไปเบย ไม่ได้สิอาจารย์สังคมต้องทำแบบนี้หมด
สมาธิกับศิลปะควบคู่ไปด้วยกันได้ยังไง คำตอบก็คือ อืมก็ศิลปะมากับการรอคอยครับ ก็ฝึกสมาธิไปด้วย สมาธิที่กำลังจะจดจ่อกับแบบที่เรากำลังจะวาดหรือว่าแบบในหัวที่เราคิดอยู่ครับ
อันดับแรกครับ กระดาษเอากระดาษแนวแนวแนวนอนแล้วกันจะได้กระดาษไม่ได้ไม่ชนกัน มองกระดาษเราก่อน เอาทำท่ามองกระดาษสิ
ค่ะ
ทำท่ามองกระดาษท่าท่าที่สบายที่สุดคือนี้ นั่งนั่งพิงเอ่อ อกผายและพึง ตาไม่ต้องแหงนมากมองมาตาเนี่ยสาดมาแค่มุมกระดาษเนี่ยนั่งให้สบายที่สุด
สบายที่สุด
เออขยับขยับให้พอดีพอดีกับเรากะว่าเดี๋ยวเราจะจะวาดจะอะไรให้พอดีเอออุปกรณ์พร้อมวางไว้ขวามือเนี่ยเตรียมไว้เอามือประสานกันเอามือประสานกันนี่ก่อนประสานเอาทำงี้ อืม วางไว้งี้ อ่าแล้วก็ มองมือเราก่อน เขาเรียกว่าการสำรวมอย่างหนึ่งถ้าพระเขาจะทำไปอยู่ข้างล่าง อันนี้เรานั่งถือว่าเราประชุม ใช้ความคิดใช่ไหมอยู่ในสมาธิอ่ามือประสาน
อยู่ข้างใน
กำหนดซิว่านิ้วก้อยซ้ายอยู่ตรงไหน
นี่
อ่าขยับมันนิดนึงนิ้วนาง ซ้ายนะครับ นิ้วกลางซ้าย
ความที่จิตอยู่ที่จมูก
ขยับนิ้วก้อยซ้าย นิ้วโป้งขวา ขยับหนึ่งครั้ง ขยับสองครั้ง นิ้วชี้ขวา ขยับสองครั้ง อ่าค่อยๆทำไป มองที่มือปองปอนมองที่มืออย่างเดียวมองที่นิ้ว ถ้ายังรู้สึกว่ามันขยับแล้วผิดอย่าหลอกตัวเองนะครับเราจะต้องรู้ว่าเรา ยังสติไม่นิ่งจิตเป็นนายร่างกายนะครับจิตต้องสั่งมือ ถ้ารู้สึกว่าเราอยู่มือกับมันแล้วทำได้แล้วสั่งมาได้จริง ทำเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งว่าจะพลาดไหมถ้า นะครับค่อยๆทำ
จากการฝึกมือและซ้อมวาดรูปเพื่อความคล่องมือแล้ว ก่อนเริ่มคุณครูสังคมได้นำน้องๆทำสมาธิตั้งสติกันก่อนครับ
อ้าวออกจากสมาธิครับ เป็นไงเราเราเราเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกสบายครับ
รู้ รู้สึกความสงบไหมครับ แล้วแล้วเราเรารู้สึกว่าเราได้ได้สั่งนิ้วเราได้อย่างใจเราไหม
ได้ครับ
สมาธิกับศิลปะเนี่ย มันส่งเสริมกันนะฮะถ้าเราไม่มีสมาธิเราทำงานศิลปะไม่ได้ ศิลปะมันสร้างงานก็ตั้งแต่เริ่มนั่งเฉยๆนะ คนทำงานศิลปะเนี่ยนั่งเฉยๆนะคือทำงานศิลปะ แต่ทำในระบบในระดับจิต จิตทำก่อน พอจิตทำเสร็จประกอบมาเป็นร่างคร่าวๆพอเห็นเป็นมโนภาพพองามสั่งสมองเฮดหัวก่อนคิดกระบวนการเรียบร้อย ใจโอเค สั่งมาที่มือ hand head heart hand ลุย จบแล้วมาว่ากันอีกทีว่ามันออกมาแล้วเป็นไหมตามนั้นไหมตามที่เรา เฝ้ามองมันหรือเปล่า คราวนี้ เอ่อ ทุกคนจะต้องมองมาที่ครูนะครับ เพราะเพราะครูเป็นนายแบบไปแล้ว ห้ามมองมือมือไม่ต้องมองแต่มองครูตาเรามองที่แบบแล้วมือเราก็วางแต่ตอนล่างมองแต่แบบห้ามมองมือ จิตกูจะไปตามคิ้วเลยฮะถ้าคิ้วเขากระดกก็กระดกไปด้วยกันนะ อืมอ้าวได้คิ้วไปแล้ว ทรงผม เอาหน้าปิดหน้าตัวเองขนาดไหนรูปที่จะวาดก็ประมาณนั้นน่ะ นิ้วเราเนี่ยเรารู้สึกได้ด้วยความรู้สึกด้วยด้วยการที่เราเอาจิตเราไปจับกับรูปนะแล้วเราแล้วเราก็ถ่ายทอดมาที่มือเราทำไปหลายๆหลายๆหน้าฮะไม่ต้องกูไม่ได้ทำหน้าเดียวนะทำหลายๆหน้าทำได้เยอะ กระดาษหมดบอกครูเดี๋ยวไว้อีก
เราก็จะวาดได้
หน้าเดิมนี่แหละแต่หารูปช่องอื่น ถ้าเรามองมือมากเกินไปมันจะไม่ได้ความนิ่งต้องไม่มองมือนะมองครั้งเดียวนะมองตอนมองตอนที่หยิบดินสอเริ่มต้นแค่นั้นนะ
นี่ไง
โอเค โซดา
อันนี้บางปอนอันนี้เรนเจอร์
เออ
อันนี้คือสังคม
แล้ววันนี้ คุณครูสังคมสอนอะไรบ้างสอนวิธีการยังไงบ้าง
สอนวิธีการวาดโครงสร้างหน้าโดยที่เราไม่มองกระดาษ มองแต่โครงสร้างแล้วก็วาดไปวาดไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ ฝึกสมาธิหรืออะไรสักอย่างนึงครับ
เสร็จแล้ว ปอนได้เรียนรู้ว่า ว่าอะไร
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้ได้รูปภาพกลับบ้านครับนี่อาจารย์สังคมพี่เจอพี่โซดา
ก็ตอนที่ครูบอกให้วาดรูปตัวเองครูก็บอกว่า เดี๋ยวไปดูกระจกนะให้จำแล้วก็ไปวาดถ้าจำไม่ได้ก็มาดูกระจก
ทีนี้เราจำหน้าเราไว้แล้วก็จำหน้าเพื่อนด้วยไปในเวลาเดียวกันก็ได้ แต่ว่ารูปแรกเนี่ยเราจะต้อง จำหน้าเราไว้ก่อนนะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเราค่อย
งั้นเดี๋ยววิ่งมาดูอีกรอบได้ไหมคะ
อ้าวได้
เราจำหน้าตัวเองไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องลงไปดูกระจกแล้วยิ้มหน่อย เออได้แล้ว ก็คือเรียกตากล้องมาแล้วก็ หันหันในตรงที่มันจะที่ตากล้องเขาจะดูแล้วหันมาหาตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองแล้วก็จะเห็นหน้าตัวเองครับ
มันจำได้อยู่แล้วเพราะถ้าตื่นตื่นเช้ามาก็เห็นหน้าตัวเองในกระจก อาบน้ำก็เห็นหน้าตัวเองในกระจก เนี่ยมันก็จำได้อยู่แต่มันวาดไม่เหมือนแค่นั้นเอง
พยายามให้ให้ให้จิตไปจับอยู่กับสิ่งที่เราทำ จะจะจำมากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่แต่ละคนฝึกฝนไว้สีก็เราก็บีบเป็นแล้วนะใช่ไหมครับ
ต้องบีบจากเหมือนยาสีฟันฮะบีบให้ประหยัด
นั่นแหละแค่ไปจัดการเองทั้งหมดเลย
อืมว่าตรงนี้แหละ
ไทยแลนด์วิฮี
ตัวเราเอามีรูปเดียวดีกว่า
โอ้โหถูกใจดูนะ เธอเธอก็ลงอันนี้มาเป็นตาล่างนะ โครงสร้าง มันมี
เสร็จ
โอ้โห เลือดเต็มเบย
อุ้ยสวยไหม
เดี๋ยวมาโชว์ป้อม
เลือดเต็มควายเหรอไปเราไปทำอะไรต่อนะครับ
ไปลงสีครับ
ตาม
นี่ไปเบย
เดี๋ยวรอแห้งก็ใส่ตาดำเข้าไปปั๊บ
โอ้โหปากแดง แย่แล้ว
ชอบผลงานอันไหนของตัวเองอันไหนที่สุดครับ
ชอบอันนี้ครับ เพราะว่า ได้ใช้ฝีมือของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
ศิลปะไม่มีคำว่าเละเอ๊ะเอ๊ะ
ข้างบนดีกว่า เฮ้ยเธอเธอดูหน้ากันมาให้ดีนะ ครูเป็นแบบให้เพราะว่าถือว่าเธอเห็นหน้ากันบ่อย
เออ
เข้ามา
ผมว่าลูกของใครเอ่ย
พี่เจอค่ะ
เจอเหรอ
แล้วก็มาถึงเวลาวาดรูปเพื่อนๆกันแล้วล่ะครับโดยครั้งนี้น้องๆต่างแยกย้ายหามุมกันคนละมุมเพื่อสร้างสมาธิในการวาดรูปเพื่อนๆของตนเองครับ
ตั้งใจวาดมากใช่ไหมเนี่ย
สีไหลสีไหล
เอียงเอียงหน่อยเอียงหน่อย
ที่เคยดังตอนบวชเณร
ไหนโชว์ผลงานหน่อยดิ ชอบไหม
ให้ก็ต้องให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะทำเอง แต่คนอื่นให้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้
ศิลปะที่ได้รับการแต่งแต้มด้วยสีแห่งสมาธิ มักเกิดเป็นศิลปะที่สามารถสะท้อนตัวตนของคนแต่ละคน ออกมาด้วยวิถีแห่งธรรมะครับ
ศิลปะคือธรรมะ ศิลปะคือ มีครูเป็นธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ มันเชื่อมโยงกันอยู่ในคำเดียวกันนี่แหละครับ พูดถึงเรื่องของการลงสีก่อนนะ เรื่องรูปเนี่ยมันต้องพูดถึงเพราะกูรู้แล้วว่าเธอวาดใครใช่ไหม หล่อมากเลยในแบบคนนี้นะ ถึงแม้ว่ากระดาษเราจะไม่ได้ขึง กาวนะ เราไม่ได้แปะได้อะไรแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอุปสรรคเลยเท่าที่กูดูนะถ้าเกิดว่าเอากระดาษกาวไปแปะทั้งหมดเนี่ยเธออาจจะทำงานได้ดีกว่านี้ขึ้นอีกกูจะแนะให้เลยนะ <coughs> วาดรูปนะครับถ้าวาดหน้าเราแบบนี้ นะยังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคือขอให้มือเราได้โชว์หน่อยเข้าใจปะอันนี้มันเหมือนกับว่า มันโดนตัดมา ใช่ไหม มันน่าจะแบบ ประกอบกันแบบมีขามีอะไรมันจะดูนะมันสมส่วนหน่อย
แล้ววันนี้อาจารย์บอกว่าไงบ้างผลงานเรา
บอกว่าอันนี้ ตัวนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้ง มันจะได้เห็นลายเสื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ หัวจุกมันจะได้ไม่เตี้ยเกินไป
ที่กูบอกไปหวังว่าเราจะได้เอาไปใช้บ้างนะครับ
ครับ
ขอให้มีสมาธิสติเพื่อพัฒนาตัวเอง เป็นคนดีของประเทศชาติของเรานะครับเป็นพี่ที่ดีของน้องเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนและเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูนะครับ ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่อง
ครับ
โอเคครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันที่ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับกับตัวคนให้แล้วก็ตัวผู้รับ เด็กๆก็จะต้องรู้สึกดีแน่นอน เพราะเขายังอยู่ในจุดที่เป็นฝ่ายรับใช่ไหม เราเป็นคนเฝ้าดูแล้วก็เป็นคนเฝ้าคอยให้กำลังใจคอยส่งเสริมอยู่แล้วก็มีความสุขในระดับของผู้ให้ ด้วยวัยที่เราโตกว่าแล้วก็อดทนกว่า อ่อนโยนกับเขาต้อนเขาไปอยู่ในจุดที่เราคิดว่าเราตกผลึกแล้วสำหรับการจะช่วยเขา เขาก็จะต้องเรียนรู้แบบนี้ไปซ้ำแล้วซ้ำอีกวันหนึ่งเขาจะซึมเข้าไปในแก่นกระดูกเขาไปเลย แล้วเขาจะมี ตรงนี้อย่างที่เราเป็น เพื่อเพื่อเป็นหน่อตัวใหม่ดูแลคนรุ่นต่อไปที่เขาเคยเป็น ถึงแม้ว่าเขาจะกลายไปเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างไปเป็นนักวิทยาศาสตร์โด่งดังแต่ว่า ไอ้หัวเชื้อศิลปะเนี่ยมันถูกเจือเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ของเขาเรียบร้อยแล้ว รับรองว่า มันเป็นของดีแน่นอน
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ
เตรียมพบกับสามเณรน้อย กับปรากฏการณ์แห่งศรัทธา ห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกในเมืองไทย โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสองทาง True Visions เริ่มเดือนมีนาคมนี้
เสร็จแล้วครับ ภาพครูสังคม วาดกับมือ
เฮ้ยน่ากลัวไม่เอา
น่ากลัวเถอะ
ทำไมอ่ะ